ครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ชายหน่อยกับเจรัตกับบ่ได้ออกไปทางอื่นเนาะเจเนาะ
อยู่อู่ช่วงนี้ฝนตก
ก็อยู่ในอู ฝนตกครับ
ให้ให้ทีมให้ทีมสร้างออกไป
ฝนฝนตกแห้งน้ำเนี่ย
เออใส่หน่อยมากประท่านมูเหมือนเจ้านี่
มาบ่ทันเพิ่น
อืม
มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่ง อูประสิทธิโชคการช่างเนาะเจเนาะเดี๋ยวสิพา พี่น้องนะครับเบิ่งการทำงานของอูนำว่าอูเฮานี่เฮ็ดอีหยังเนี่ย
แม่น ถูกต้อง
เพื่อพี่น้องนะครับสนใจ
ถ้าไปเบิ่งการซ่อมรถเกี่ยว
พาไปเบิ่งการซ่อมท่านนี้ที่อยู่ข้างหลังเจรัตเนี่ยเป็น
เตรียมส่ง
เตรียม
เรียนเว้านำ
ครับขั้นนี้ก็ เป็นรถลูกค้ามาจากยโสธร
แม่นค่ะ
ขั้นนี้ก็เอามาปรับปรุง ทั้งขั้นเลยบ่เจ
บ่ช่วงล่างบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดช่วงล่าง
บ่ได้เฮ็ดช่วงล่าง
เฮ็ดหยังไงครับขั้นนี้
เอามาเฮ็ดขยายปาก
ขยายปากครับ
ขยายปากชุดลูกดาวหกแฉก
ขยายปากนี่ขยายแบบเต็มระบบเลยเนาะเจคันนี้เนาะ
แม่น ก็สปริงสายพันธุ์คูสายตู้เบา
นี่ขยาย
พื้นข้อ
ขั้นนี้ขยายเป็นลูกดาวหกแฉก
ค่ะ
ใส่เฮ็ดเอียงในขั้นนี้นะ
แล้วก็อันปูพื้นข้อ
ปูพื้นข้อ
ให้ช่างแมวมาเก็บสีให้เพิ่นได้เลย
นะครับ
เออ พื้นข้อ
ถูกรายละเอียดในเจเพิ่นสิเบิ่งนะครับ
แม่น ค่ะ
เพื่องานที่ออกไปให้สมบูรณ์ที่สุด
เพราะว่า ถูกต้องเพราะว่าต้องเบิ่งเบิ่งรายละเอียดค่ะ
นี่อืม
สร้างสร้างบ่ได้เฮ็ดก็ต้องเราต้องมาเช็คอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่ น้อยๆนี่แหละครับนี่ครับก็ต้องเก็บสี
แม่น ค่ะ
แล้วก็ เจียออกเนาะเจเนาะ
ค่ะถูกต้อง
ขั้นนี้คาดว่าสิได้ส่งมาได้ครับเนี่ย
ประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ค่ะถ้ารถขนส่ง
เสาร์ จะประมาณวันเสาร์นะครับจังที่ชายหน่อยบอกเอาไว้นะครับเดี๋ยวขั้นนี้ชายหน่อยสิไปส่งเองนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปฮอดยโสธรนี่ก็สร้างเด่นนะครับนี่ สร้างเด่นก็กำลังตื่น
เราก็ทำเรียนไป
ตื่นห้างแล้วบ่ ขั้นนี้ขยายปากเป็นลูกดาวหกแฉก จัดเต็มเลยครับขั้นนี้มีแต่ล่มพร้อมขั้นนี้ใส่แต่ล่มอีกครับนี่
นี่ ต้องใส่ตัวลม
นอกจากนั้นยังบ่พอครับขยายทั้งอุ้มพร้อม ขั้นนี้นะ
สติ๊กเกอร์กับพึ่งมา
นี่ขยายทางอุ้มตอนนี้บนในติดสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์พึ่งมามือนี่
นี่ครับพี่น้องท่านใดนะครับที่อุ้มน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ยันมาเดี๋ยวก็เอามาขยายหลายนะเจเนาะ
ขยายหลายยันมา อ่า
บัดเทื่อนี้ต่อไปครับนี่ก็เป็นรถ รถที่ลูกค้านะครับเพิ่นเอามา
เสีย ค่ะ
ขั้นนี้เอามาปรับปรุง ทั้งขั้นเลยป่ะเจเนี่ย
ทั้งขั้นคันเพิ่นขยายปากจากบ้านอื่นแล้วมันเกี่ยวบ่ได้เพิ่นก็เลยเอาปากมาให้แก้ให้แน่เพิ่นว่า
โอ้มามาแก่ปากใหม่ แล้วก็เฮ็ดช่วงล่างให้เพิ่นนำเลย
ช่วงล่างเฮ็ดเสียให้
ครับเสียงอาจสิดังในจังหน่อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นร้อยหาเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับ
คือว่างเฟรมใหม่เบิดเลย
ว่างช่วงล่างนี่ยกไม่เลย
แมน
เฮ็ดเฮ็ดไม่
เทเครื่องใหม่อีก
ซ่อม เครื่องก็เฮ็ด
ค่ะ
ก็น่าสิหมดคันเนาะ
เบิดขั้นขั้นนี่เพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยากได้สิ้นเดือนนี่จะสิทันคือบ่ทัน
บัดเทื่อนี้มีพี่น้องทางบ้านเนี่ยเพิ่นเพิ่นถามมาเจ้เพิ่นก็ ถามมาว่าคันเฮามาปรับปรุงแบบนี้ จักบาทนี่เพิ่นอยากฮู้นี่
มันแล้วแต่จุดค่ะบ่ได้บ่ได้เหมางานแล้วแต่จุดคือว่าตรงเกียร์เนี่ย ประมาณเท่าใดเฮาก็สิให้ลูกค้าเบิ่ง
ครับ
อ่าเฮาสิ ไล่เป็นจุดไปตามอะไหล่ความเป็นจริงค่ะ
ขั้นขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากเอ่อปรับปรุงทั้งขั้นเนาะ
ค่ะ
กะทางเจรัตกับทางเด่นนี่สิเข้าไปหาอยู่เฮือนซะก่อน
เข้าไปประเมินให้ก่อน
ไปเบิ่งรถซะก่อน
ค่ะ
บัดเทื่อนี่เฮาก็สิมาคุยกันว่าเฮาสิซ่อมหม่องใดแหน่เนาะเจเนาะ
ถูกต้อง แล้วก็เอารถเข้ามา เอารถเข้ามาแล้วเฮาก็มาลื้อมาลื้อจุดตามที่คุยกันกับลูกค้า
ครับ สมมุติว่าเจว่าสองแสนเอามาเฮ็ดแล้วอาจสิบ่ฮอดสองแสนก็ได้เด้
แต่ บ่ฮอดก็ได้หรือว่าเกิน
อ่าหรือว่าอาจสิเกินก็ได้แต่ว่าเฮาไปประเมินแค่คร่าวๆไปซะก่อน
อ่า ไปประเมินคร่าวๆลูกค้าบางคนเพิ่นอยากรู้ว่าเจรัตประมาณเท่าใดผมสิได้หาเงินให้ถูกระหว่าง
บานเทื่อนี่นะครับขั้นตอนในการค่าใช้จ่ายเนาะเจเนาะ
ค่ะ
ก็คือเฮาถอดออกมาแล้วนี่ เฮาก็สิแจ้งลูกค้าซะก่อนช่วงนี้เอ่อเอาสมบัติเฮาเฮาถอดช่วงล่างเนาะ
ค่ะ
ช่วงล่างเฮาก็สิแจ้งว่าเฮาต้องเปลี่ยนอีหยังแหน่อีหยังแหน่เนาะเจเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นเงินจักบาทจักบาท เฮาสิแจ้งตลอด
ถูกต้อง สิแจ้งสิถ่ายรูปไปให้เบิ่งถ้าคนใดเพิ่นบ่ได้มาก็สิถ่ายรูปส่งงานเป็นระยะระยะให้ลูกค้าเบิ่ง
ครับ ส่ง ถ้าเกิดสมมติว่ามาถอดเกียร์เออมามาถอดเกียร์เนาะเจเนาะ
ว่างานฮอดตอนใดแล้ว
มาถอดเกียร์แล้วถอดออกมาแล้ว มันมันจำเป็นต้องเปลี่ยนหม่องใด เฮ้อ
ค่ะ
เอ่อต้องใส่อะไรแท้อะไรเทียมเนี่ยก็ทางอูก็สิสอบถามซะก่อน
ใช่ จะคุยกับลูกค้าว่าคุณจะเอาอะไรแอร์เทียมหรือเอาเอาอะไรแท้แต่ทางอูจะเน้นใช้อะไรแท้ของคูโบต้า
ครับ ถ้าถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องยนต์พวกเกียร์พวกอย่างนี้เฮาสิเน้นของแท้
ขั้วเกียร์นี่คือเราจะเน้นของแท้อย่างเดียว
จากศูนย์นะครับเพราะว่าอันของพวกนี้มันมันเฮ็ดยาก
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
เสีย เอามาซ่อมก็คืออยากให้มันจบไปเลยนะครับ พวกพวกพวกนี้นะก็เลยเน้นอยากให้ใส่ของแท้
ค่ะ ถูกต้องเราจะใช้ของแท้กับสายพานนี่สายพานนี่ก็คือจะให้ใส่ของแท้คือกัน
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดพี่น้อง จังได๋ก็บ่ใส่ของแท้ก็บ่เป็นหยังเขาก็ใส่ของเทียมให้แต่ว่าการรับประกัน
ก็บ่เป็นหยังเขาก็ใส่ของเทียมให้แต่เขาก็ การรับประกันจะแตกต่างกันถูกต้อง
มันสิ ลดลงมาได้บัดเทื่อนี่แม่นบ่ก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ เขาจะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะว่าถ้าถ้าใส่ของแท้แล้วมันสิใส่ได้จักชั่วโมงมันจะจังใดเขาต้องอธิบายให้ลูกค้าให้เข้าใจเพิ่น
บ่บ่แม่นว่าเอารถเพิ่นมาเฮ็ดแล้ว มันมันแล้วละสองแสนห้าครับ มันมันบ่แม่นแบบนั้นเนาะเจเนาะ
บ่แม่นค่ะ ต้องให้เห็นเบิดทุกขั้นตอนค่ะอยู่นี่
ลูกค้า ลูกลูกค้าต้องรู้จักว่าเฮาเปลี่ยนอีหยังเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนอะไรตัวใดเพราะว่าอะไรที่เปลี่ยนออกมาสิขึ้นลูกค้าทุกชิ้น แล้วก็มาเทียบราคากันเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เฮาก็คิดราคาตามความเป็นจริงแล้วก็บวกค่าแรง
เอารถรถไถของเสี่ยวิทย์ที่เฮ็ดออกไปน่ะ
ครับ
อะไรเดี๋ยวจะคืนเพิ่นทุกอย่างเสี่ยวิทย์บอกว่าโอ้ดีใจมากเลยเพิ่นว่าได้ได้อะไรเก่าคืนหมดเพิ่นว่า
เพื่อน ถึงถึงเอ่อเอาไปแล้วมันใส่บ่ได้เนาะเจ
ค่ะ
ก็เพิ่นก็อยากได้แม่นบ่
ก็ต้องคืนเพิ่นแม่นเพิ่นก็ต้องอยากได้ของเพิ่น
อืมเพิ่นก็อยากฮู้คือกันว่ามันเปลี่ยนหยังไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องก็สบายใจได้นะครับพี่น้อง
สบายใจนำทั้งสองฝ่าย
ว่าราคานี่จังไดมันก็บ่บ่เกินงบพี่น้องอยู่แล้วนะครับที่ที่เฮาเฮ็ดไปนะครับเพราะว่าเฮาสิรายงานตลอดเฮาสิคุยกันตลอด
ค่ะ ค่ะ
เอารถไปส่งอยู่เอ่อบึงกาฬเจ้ เราว่า บริการดีใครอีหลีบ่ต้องห่วงเรื่องเงินเราว่าขนาดฟิวตัวเดียวยังโทรถามเราว่า
แม่น
เออ
จะโทษถามลูกค้า
ขนาดไหนนี่ครับพี่น้องครับ
ให้ลูกค้ามีส่วนตัดสินใจกับเฮาให้ให้ได้ฮู้นำทุกอย่าง
เออ
ถึงเพิ่นจะบ่ได้มาเองก็ให้เพิ่นฮู้
ครับ
ใจฮอดอยากวิดีโอคอลตลอดนะเวลาสอบ
คุยกันเนาะแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันก็บ่ได้เปลี่ยนออกมาปึ๊บปั๊บเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เฮาก็แค่เฮาแจ้งว่าเฮาเปลี่ยนอันนั้นอันนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้ตอนนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่านั้นเท่านี้เฮาสิ
ค่ะ
เฮาสิคุยแจ้งตลอดนะครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้อง ผู้ที่เอารถมาซ่อมกับทางอู่ประสิทธิโชคการช่างก็อยากสบายใจเลยเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าการทำงานของเฮาเนี่ยครับก็ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดมื้อนี้มื้อเดียวแล้วมันแล้วแล้วก็สิเซาเนาะเจ้เฮาก็เฮ็ดไปจนลูกจนหลานหมดแล้วเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ จนฮอดลูกฮอดหลานอยากอยากเฮ็ดให้พัฒนางานของทางอูเนี่ย
อืม
พัฒนางานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
บัดเที่ยวนี่ทางอูเนี่ยก็เลยต้องเน้นเรื่องมาตรฐานแล้วก็เรื่องการรับประกันเนาะเจ้
มาตรฐาน ถูกต้องความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญได้ใส่หน่อยในการเฮ็ดธุรกิจหรือเฮ็ดหยัง
เออ อืม ครับ
คุณถ้าความซื่อสัตย์คุณได้ คุณภาพงานคุณออกไปได้เนี่ย มันจะไปได้เรื่อย
ครับ
ถ้าความซื่อสัตย์คุณบ่มีคือจบ พื้นฐานคุณบ่ได้เลย
แล้วก็ หลายๆคลิปที่ชายน้อยก็เคยบอกนะครับ อ่ารถรถที่เฮาเฮ็ดออกไปนี่มันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันดอกครับพี่น้องครับเฮาเอามือเฮ็ดเนาะเจ้
นะ
แต่ว่าถ้ามันบ่ดีจากฝีมือจากการ เฮ็ดของเฮาเนี่ยเฮาไปรับผิดชอบให้รับประกันให้
ค่ะ
ถึงว่าบ่รับประกันเฮาก็ไปไปแก้ให้คือเก่า
ไปดูแลไปแก้ให้
เออ
ขอแต่ว่าเป็นรถที่เฮ็ดออกจากเฮาเฮาก็ต้องตามดูแล
ทุกชิ้นนะ
ถึงจะไปช้าแน่แต่ก็ไป
ครับทุกทุกชิ้นส่วนที่ ซื้อจากเฮาไปเนาะเจเนาะเฮารับเนาะ
ค่ะ รับ
บ่บ่แม่นว่าเฮาเฮาขายแล้วเฮาได้ขายแล้วเฮาขายเลยเนาะเจเนาะ อันนี้ก็เป็น <coughs> เกี่ยวดันอิหยังเจตัวนี้ร้อยห้าเนาะ
เรือดันก็ สามเป็นร้อยห้า
นี่ครับเกี่ยวดันร้อยห้าครับ
เก้าสามเป็นร้อยห้า
เอ่อเก้าสามขยายเป็นร้อยห้า
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นงานที่เตรียมเตรียมที่เอาไปส่งลูกค้าครับในงานขยายปาก
เตรียมจะส่ง เตรียมประกอบค่ะ
เตรียมประกอบแล้วก็ ปีนี้งานเนี่ยเขาพยายามเร่งแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดมาแล้วก็ส่งส่งส่ง
ค่ะ
เขาสิบ่บ่กองเอาไว้เนาะเจเนาะ
แต่บ่กองไว้ค่ะ
เฮ็ดแล้วแล้วก็ส่งเลยนะครับพยายามเร่งให้เร็วที่สุด
เราสามารถเฮ็ดได้เพราะว่าทีมสร้างเท่าหลาย
ครับ
อ่าบุคลากรของทางทางสร้างของเท่าหลายมันมีครบทุกแผนกมันก็เลยสามารถที่ได้เครื่องมือเราก็ครบทุกอย่าง
เครื่องใหม่เครื่องมือเฮานี่ ทุกอย่างครับพร้อม
ค่ะ
พร้อมพร้อมที่ที่ บริการพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องต่างจังหวัดก็สอบถามมาหลายคนว่าไปบ่แต่ไหน เออ
ไปค่ะ
ไปไปบ่ อันนี้เป็นเกียว
อันนี้ลูกค้าเพิ่นจ่ายเหรอได้นี่
อันนี้จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว แมน
อันนี้เป็นเกียวมือสอง
แมน
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งมือสอง
ตั้งไว้ เอาเอาตั้งไว้
บางบางคนสิคิดว่าเกี่ยวไหมบ่แม่นเด้อครับเนี่ยเกี่ยวมือสองนะครับเนี่ย
บ่แมนมือสอง น้ำเอาเอาไปตั้งไว้ผิดก็ได้เพราะว่าส่งเดือนหน้า
นี่
เอาเอา เอาไปตั้งไว้ข้างรถคุมค่ะ
อืม
ทางล็อกเกอร์นะเพราะว่าส่งเดือนหน้าจะให้เขียนว่าคุณโต้งวานอนเด้อจ่ายแล้ว
คนตรงว่านอนนะครับนี่
อืม
เดี๋ยวผ้าเบิ่ง
ฮะ เอาตั้งไปไว้ข้างล็อกเกอร์นะลูกเพราะว่าเพิ่นสิจ่ายเดือนเอาเอ้ยเพิ่นสิส่งให้ส่งเดือนหน้าแต่เพิ่นจ่ายเงินเสร็จมาแล้วเออ
นี่ แต่ว่าจ่ายเงินมาแล้ว ลูกนี่ เจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับนี่มือสองครับนี่ บ่แม่นของใหม่ได้นี่นะ เจ็ดพันบาทเป็นเป็นเกี่ยวของอูประสิทธิโชคการช่างเอง
อ่า
ถ้าเกิดผู้ใดซื้อไปจากอูประสิทธิโชคการช่างเนี่ยก็คือว่ารับเทิร์นเนาะเจ๊เนาะ
รับเพิ่นค่ะ
สมมติว่าอยากเอามาขยายปากจังซี่เขาก็สามารถเอาของเก่ามาเทิร์นได้แต่ว่าของ
รับ ค่ะ
ทางอื่นเขาบ่รับได้ เขาจะสิรับไม่ดังเนาะเจ๊เนาะ
แมน
มันบ่มีประโยชน์สำหรับเฮาเฮาก็เฮ็ดเองได้อยู่
อัน ถอดถอดถิ่มอยู่ได้ล่ะ
อืม แต่ว่าที่เฮารับเทิร์นจากลูกค้าเก่าเฮานี่ก็เพื่อเป็นการบริการลูกค้าของเฮา
เป็นงานการันตีให้ลูกค้าเฮาให้ลูกค้าเฮาสบายใจนะ
อืม แล้วก็เป็น เป็นเกลียวเดิมมาจากมาจากศูนย์เนี่ยเฮาก็บ่ได้รับเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
นี่ งานขยายปากครับ อันนั้น
อันนี้ลูกค้าเพิ่นเสียหายเพิ่นตอนแรกว่าจะไปส่งวันศุกร์แต่ลูกค้าบอกว่าให้ไปเก็บเงินก่อนสองปากนี่เพิ่นจะเป็นเจ้าของเดียวกัน
อันนั้น ครับ ไป
แล้วไปเอารถเพิ่นมาน่ะมาเฮ็ดส่วนอื่น
ไปเก็บ <laughs> ฮะ
ให้ไปเอารถเอ๊ะไปเอารถสองคัน
ไปเอารถมามาเฮ็ด
แมนมาเฮ็ดอีกแล้วก็เคาะปากมันเข้าไป
ตอนแรกว่าเอาปากมาขยายซื่อๆ
แล้วขยายปาก แมน
บัดเทื่อนี่ให้เอารถสองคันมาเฮ็ดเลย
เอารถสองคันมาเฮ็ดให้ไปเก็บเงินตัวขยายปากสองปากเลยก่อนเพิ่นบอก
ไปเอาเงินที่ว่าขยายปากเนี่ยมาซะก่อนแล้วก็เอารถมาพร้อม
แมน แมนเอารถมาพร้อม
เอาเอารถมาซ่อมอย่างอื่นนำ
มาสอบอย่างอื่นนำ
อ่านี่ครับ โอ้ประสิทธิโชคการช่างครับ อันนี้ก็รถไถครับรถไถก็ซ่อมนะพี่น้อง
ซ่อมค่ะซ่อมเบิดทั้งเครื่องทั้งเกียร์เฮ็ดเบิดทุกอย่างค่ะ
อืม อืม เฮ็ด
อยู่หลายคนถามเจมาว่า เจละซ่อมมันเครื่องเป็นบ่ ซ่อมเกียร์เป็นบ่เฮ็ดรถไถเป็นบ่เฮ็ดได้เบิดค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดมัดตัวอย่างนะครับที่
เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
แต่ว่าพวกรถยนต์บ่อย่างนี้เขาสิบ่เฮ็ดเนาะเพราะว่า
บ่เฮ็ดค่ะ
เพราะว่าเขาบ่ถนัดเว้าตรงๆเขาก็ถนัดเรื่องอุปกรณ์การเกษตรเนาะเจ๊เนาะพวก
ค่ะ แม่น
อีหยังต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการเกษตร
งาน งานซ่อมสร้างทุกอย่างอยากให้ผลิตหยังสร้างหยังขึ้นมาก็คือบอกมาได้ค่ะเอาส
ครับเครื่องเครื่องมือเขามีพร้อมทุกอย่าง
แมน มาคุยกันเรื่องสเปคจะเอาแบบไหนจังไหนก็คือมาคุยกันค่ะ
อันนี้ลูกดาวหกแฉกนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ลูกดาวหกแฉกนี่เขาสิใส่เหล็กนี่หนาเลยนะ
นะค่ะ
แบบ แบบลูกบวชแล้วก็ยังบ่ทันได้บ่บ่ยังบ่แตกได้พี่น้องนี่ลูกดาวหกแฉกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บ่ได้เน้นลวดลายหยังขนาดนั้นแต่ว่าเขาเน้นความแข็งแรงเนาะเจ๊เนาะการใช้งานจริงเนาะ
ใช่ ถ้าเราไปเน้นลวดลายแล้วมันผัดไปเกาะนะ
อัน
มันไปเกาะอยู่ในตามลวดลาย
แมนแมนแมน มันมันก่อในตามลวดลายมัน
สองสู้กับคิวค่ะ
ลูกดาวหกแฉกนี่ก็ อยู่ที่ สองหมื่นบาท
ค่ะสองหมื่นบาท
ช่างอูประสิทธิโชคการช่างเนี่ยก็คือเฮาสิบอกราคาไปเลยเด้อครับพี่น้องครับ เฮาสิบอกกักราคาเอาไว้เนาะเจ๊เนาะเฮาเฮ็ดเท่าใดเฮาก็คือว่าเฮ็ดเท่านั้น
แมน ถ้าลูกค้าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดบอกราคาเพิ่นไปตามตรง
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่า เป็นหยังคือจังต้องฮอดสองหมื่นครับมันสิเป็นเอ่อครบชุดเลยเนาะเจ๊เนาะครบชุดมีเพราะว่าพวกนี้มันสิสร้างขึ้นใหม่หมด แล้วเฮาก็มีการรับประกัน ถ้าเกิดภายในปีแรกสองปีเออสมมติปีนึงเนาะเจ๊เนาะมันมีปัญหาแตกหัก สมมติลูกดาวนี่เปลี่ยนอันใหม่ให้เลยครับ
แมน
แต่ถ้าเกิดพี่น้องใส่ไปละสามปีสี่ปีแล้วมันชำรุดเสียหายเข้าไปซ่อมให้ครับ
เปลี่ยนให้ ถูกต้อง
แต่ว่ามันก็ ซ่อมในราคาถูกละแต่ว่ามันก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันไปแน่เนาะเพราะว่าการเดินทางต่างจังหวัดเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ค่ะ คือต่างซ่อมต่างเฮ็ดให้เพิ่นน่ะนะต่างเฮ็ดให้ลูกค้าเฮานำน่ะนะ
ตั้งอืม ครับต่างจังหวัดเฮากะมันก็ไกลเนี่ยมันก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันค่าใช้จ่ายมันก็ใส่มาหลายปีแล้วมันก็ชำรุดธรรมดาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมีค่าน้ำมันเนี่ยแต่ว่าการซ่อมเนี่ยก็มันบ่แพงดอก อืมแต่ว่าเฮาก็มีลูกน้องมีหยังทีมงานเฮาต้องไป กินข้าวกินน้ำนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาเบิ่งออฟฟิศไหม นะครับ นี่ออฟฟิศตัวนี้นะครับพี่น้อง ทาง เอ่อทางบ้านเนาะอยากสิมา มาอูประสิทธิโชคการช่าง
ค่ะ
บ่บ่เฮ็ดก็มาติดต่อสอบถามได้เนาะเจ๊เนาะ
แมนมากินกาแฟกินน้ำกินข้าวกันได้ค่ะมาจากทางไกล
เออเออ ก็เฮ็ดไว้เพื่อต้อนรับพี่น้องนะครับ
อืม ค่ะมีห้องน้ำให้อาบน้ำพี่น้องคนไหนเพิ่นมาบอกบอกเพิ่น
แล้วก็ แล้วก็ให้พี่น้องนะครับที่ที่ ที่มาใช้บริการของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับได้ได้มั่นใจในการบริการในการทำงานของเฮาเนาะเจเนาะ
ค่ะ อันนี้อันโต๊ะโต๊ะใส่หน่อยได้นี่
นี่ครับนี่
โต๊ะใส่หน่อยแต่หันบ่นางโต๊ะจักเทื่อ
บ่ได้นั่งดอกส่วนหลายสินอน
สิลงคอมให้เพิ่นก็ว่าอาม่าเฮ็ดหยังล่ะคอมเพิ่นว่า
ส่วนส่วนหลายสินอนครับ
ส่วนไหนส่วนไหนแล้วสินอนหัน
ครับบ่ค่อยได้นั่ง
บ่ได้นั่ง
นี่ตอนนี้กำลังติดตั้งระบบไฟคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับยังบ่ทันแล้วยังบ่สมบูรณ์เดี๋ยวสิขึ้นออฟฟิศใหม่อยู่แล้วนี่
แมน
เฮาก็มีโครงการที่ขยายอู่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
ขยายค่ะเป็นโรงซ่อมที่สอง
ขยายไปเรื่อยๆตราบใดที่พี่น้องยัง
ยังให้การสนับสนุน
สนับสนุนอู่ประสิทธิโชคการช่างก็สิขยายไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ ขยายไปเรื่อยๆอยากพัฒนาอยากพัฒนาสถานที่หรือพัฒนางาน
อืม ครับ
ให้มันแบบถูกใจหรือไว้คอยบริการพี่น้อง เอฟ ซีของทางอู
แล้ว ถ้าเกิดอู่เฮามันใหญ่งานมันหลายเดี๋ยวราคามันสิถูกลง
ใช่ถูกต้อง
ที่สำคัญราคามันก็สิถูกลงเพราะว่า
ค่ะ
เฮามีงานหลายแม่นบ่เจ้เฮาเฮาผลิตของหยังต่างๆเนี่ยเฮาสิก็ผลิตจำนวนหลายราคามันก็สิถูกลง
ค่ะ ค่ะ
กับพี่น้องก็สิได้ประโยชน์ในส่วนนี้นำแม่นบ่
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเจรัตนั่นตั้งปณิธานไว้เสมอว่าเจรัตอยากซอยพี่น้องเกษตรกร
อืม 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 ครับ
บ่ขอเป็นที่หนึ่งเจรัตจะพิมพ์ไว้เลยไม่ขอเป็นที่หนึ่งจะขอเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย
อืม อืม นี่แหละครับ
อยากเฮ็ดจังไดก็ได้ที่ลดต้นทุนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้ได้หลายค่ะ
แม่นครับแม่นก็พี่น้องที่เอ่อใช้บริการของอู่ประสิทธิโชคการช่างส่วนหลายที่ไปสอบถามนี่ก็มีแต่ว่าเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าดีมาตรฐาน
เออ ค่ะ
เฮาก็ยังบอกอยู่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดดีที่สุดดอกเนาะเจ้แต่ว่า
ค่ะ แม่นเฮ็ดงานนี่สิบ่ขอแข่งกับไผค่ะ
แต่ว่า
ทางอูนี่จะไม่แข่งกับใครแต่ขอพัฒนาตัวเอง
แต่การรับประกันของเฮานี่เฮากล้าบอกว่าเฮาอาจสิดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศไทยนี่
แม่น
ก็ได้ครับพี่น้องครับ
ค่ะเพราะว่า
มั่นใจขนาดนั้นเด้
มั่นใจค่ะ
เออการรับประกันการดูแลพี่น้องที่มาใช้บริการของอู่ประสิทธิโชคการช่างนี่กล้าเว้าได้เลยเนาะอาจเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้
ถูกต้องอยากเน้นงานบริการค่ะเพราะว่าถ้าเราเน้นงานบริการไปได้เราทำดีเราไม่ต้องกลัวอด
ครับ
อ่าขอแต่เฮ็ดดีค่ะ
เอาคลิปนี้นะครับชายหน่อยกับเจรัตนะครับกับพาพี่น้องเบิ่งเยี่ยมชมอูนะครับบ่ได้ไปข้างนอกสร้างเด่นกะบ่ได้ไปคือกันครับเนี่ย
ซ่อมรถ
ซ่อมรถครับสร้างเด่นกะรออยู่ดอกครับพี่น้อง
เออ
คลิปนี้นะครับ
ค่ะ
ชายหน่อยรถเกียวเจรัตแล้วก็สร้างเด่นใช่ล่ะมาแม่ขอลาพี่น้องไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ